ขอบคุณนะครับ คุณปิยวัฒน์นะครับ จากบุรีรัมย์นะครับ สั่งเข้ามารอบที่สองแล้วนะครับ สั่งเข้ามารอบที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแพ็คจัดของส่งคุณปิยวัฒน์นะครับ จากบุรีรัมย์กันนะครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็จะเอากล่องนะครับ เอากล่องนะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ กันเวลาเพื่อนๆกรีดนะครับ เผื่อไปโดนแบงค์นะครับ แบงค์จะได้ไม่เสียหายนะครับ อันนี้ก็คือแพ็คส่งของคุณปิยวัฒน์นะครับ แบงค์บาทนะครับหนึ่งใบใส่กล่องเลยนะครับเพื่อนๆแบงค์บาทนะครับ แบงค์ยี่สิบนะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ สามเหรียญเดี๋ยวหาถุงก่อนแป๊บนึงนะครับ หาถุงก่อนแป๊บเดียว หนึ่งเหรียญนะครับ สองเหรียญนะครับ สามเหรียญนะครับ แล้วต่อไปอีกยี่สิบเหรียญนะครับ แพ็คให้เสร็จภายในสามนาทีเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเหรียญนะครับ โอเคนะครับ แถมให้อีกหนึ่งเหรียญครับ ปึ๊บนะครับ ใส่เข้าไปอีกหนึ่งเหรียญแถมเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับปึ๊บ พร้อมของแถมด้วยนะครับ ที่สำคัญพอเราปิดแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กันกรีดนะครับ เรียบร้อย สำหรับเพื่อนๆที่โอนนะครับ จะมีของแถมให้ทุกกล่องนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่โอนนะครับ จะมีของแถมให้เพื่อนๆทุกกล่องนะครับ สำเร็จนะครับ เดี๋ยวติดใบคอนแป๊บหนึ่งนะครับ ใบคอนห้ามเห็นเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณปิยวัฒน์นะครับ จากบุรีรัมย์มากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ